Ladies and gentlemen, boys and girls, children of all ages.
ช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ขึ้นไปนะครับ เป็นช่วงที่ตลาดอสังหาริมทรัพย์นั้นเริ่มมีบทบาทสำคัญต่อ เขาเรียกว่าเศรษฐกิจในบ้านเรา เพราะว่าเป็นช่วงที่แข่งขันกันดุเดือดทั้งรายเล็กรายใหญ่นะครับ เปิดโครงการในส่วนที่เป็นนอกเมืองกรุงเทพมากขึ้น คือในเมืองกรุงเทพเนี่ยถามว่ามีไหมก็มีครับ แต่ว่ามันยังไม่มากเหมือนในปัจจุบัน แต่ต้องยอมรับว่าถ้าเป็นนอกเมืองว่าจะเป็นฝั่งนนทบุรีหรือฝั่งรังสิตเนี่ยแน่นอนครับ ทั้งปทุมธานีทั้งนนทบุรีเนี่ยสองจังหวัดที่อยู่นอกกรุงเทพเนี่ยกลายเป็นถิ่นกำลังซื้อของคนในยุคนี้ เพราะบางคนนะครับเลือกที่จะไม่อยากใช้ชีวิตในเมืองหลวงในเมืองกรุงที่มันมีความวุ่นวายเนี่ยหลีกไปใช้ชีวิตนอกเมืองบ้าง นอกเมืองก็แน่นอนว่าความรุ่งเรืองก็ดูดีไม่แพ้กับการอยู่ในเมืองของกรุงเทพณปัจจุบันนี้นะครับ แต่รู้หรือไม่ครับว่ามีอยู่โครงการหนึ่งเขาเรียกง่ายๆว่าอาคารชุดครับ อาคารชุดหรือเราเรียกว่าแฟลตเนี่ย แน่นอนว่าเป็นศัพท์ใหม่ที่คนในตอนนั้น อาจจะรู้สึกงงๆว่ามันคืออะไรอ่ะ แต่ณวันนี้ผมกล้าพูดได้เต็มปากครับว่าแฟลตนั้นมันคือ อสังหาริมทรัพย์ชนิดหนึ่งที่มันสามารถ ซื้อไปอยู่ได้ หรือเช่าไปอยู่ได้ แต่มีโครงการหนึ่งเนี่ยแหละครับ ที่กลายเป็นตำนานเป็นตำนานของ อสังหาริมทรัพย์ของไทย และถือว่าเป็นการพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ ในการทำโฆษณา บน เขาเรียกว่าแพลตฟอร์มทางโทรทัศน์อย่างยิ่งเลย เพราะว่านี่คือ การ ทุ่มแบบจัดหนักจัดเต็มของโครงการที่ชื่อว่าแฟลตปลาทองอ่ะคุ้นกันใช่ไหมครับแฟลตปลาทองเนี่ยเป็นโครงการที่อยู่แถบๆเขตรังสิตจังหวัดปทุมธานีนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเป็นโครงการที่ถือได้ว่าค่อนข้างใหญ่ที่สุด ในบรรดาของ ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในแถวนั้นนะครับ ซึ่งคงจะจำกันได้ดีกับ วลีฮิตครับ วันที่เก้าเดือนเก้าเร็วๆเข้ามาไปจองแฟลตปลาทองหรือแม้กระทั่ง คุ้มคุ้มจริงๆ ยิ่งกว่าคุ้มคุ้มทุกสิ่ง คุ้มที่แฟลตปลาทอง แน่นอนหลายคนจะต้องรู้จักกับเพลงแฟลตปลาทองที่มาพร้อมกับโฆษณา ที่เล่นใหญ่กัน พอๆกับเพลงเลยทีเดียวนะครับ แม้เวลาจะผ่านมาร่วมๆสามสิบกว่าปีแล้ว แต่สำหรับณวันนี้ที่ชื่อใหม่คือรังสิตซิตี้เนี่ยหรือแฟลตปลาทองเมื่อก่อนเนี่ย แน่นอนครับ ความรุ่งเรืองในตอนนั้นมันยิ่งใหญ่มาก แต่ณวันนี้ เหลือเพียงแค่ชื่อมันไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนเมื่อก่อน ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย แน่นอนครับว่ามันส่งผลกระทบต่อปัจจุบันเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้น เรื่องเล่าสิ่งเหล่านั้นวันนี้เราจะพาทุกท่านครับ ไปทำความรู้จักโครงการแฟลตปลาทอง โครงการในตำนานกับอดีตที่รุ่งเรืองอย่างสุดขีดครับ แฟลตปลาทอง คือโครงการอาคารชุดที่เริ่มก่อสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และเปิดตัวโครงการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ เก้า เดือน เก้า ในปีเดียวกัน โดยมีบริษัทปลาทองกะรัตจำกัด เป็นผู้พัฒนาโครงการ การตั้งชื่อโครงการก็นำมาจากชื่อของทางบริษัทผู้พัฒนา ซึ่งมีลักษณะที่จำได้ง่าย และทำให้ผู้คนสนใจเป็นจำนวนมากขึ้น ลักษณะของโครงการเป็นแฟลตอาคารชุดแบ่งเป็นอาคารพาณิชย์จำนวน เจ็ดสิบสอง ห้อง และแฟลตสำหรับพักอาศัยจำนวน เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ ห้อง ขนาดห้องแต่ละห้องอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า คูณ เจ็ดจุดห้า เมตร มีความสูงของอาคารทั้งหมด สี่ ชั้น จำนวนอาคารทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ อาคาร ราคาในช่วงเปิดตัวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท หรือตารางเมตรละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสิบห้า บาทต่อตารางเมตร และสามารถวางเงินดาวน์เพื่อจองห้องแค่เพียงราคา ห้าพัน บาท ซึ่งทางโครงการได้กำหนดเป้าหมายเป็นกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยถึงปานกลาง ราคาจับต้องได้ไม่สูงมากนัก ตัวโครงการตั้งอยู่บริเวณซอยรังสิตปทุมธานี สี่สิบเอ็ด ตำบลบางพูน อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี มีพื้นที่ภายในโครงการทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่มากๆ และช่วงที่เปิดโครงการนั้นเป็นช่วงที่ผู้คนต่างให้ความสนใจกันมาก เพราะการโฆษณาของแฟลตปลาทองนั้นมีความน่าสนใจอยู่ไม่น้อย ในเนื้อหาที่มีการเชิญชวนให้คนมาจับจองโครงการแฟลตปลาทองในวันที่ เก้า เดือน เก้า หรือ เก้า กันยายน การโฆษณามีการลงทุนต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่แสดงเป็นดาราที่ยอดนิยมในขณะนั้น การเลียนแบบการร้องเพลง และฉากที่ได้มาจากนักร้องดังทางฝั่งยุโรป ส่วนเนื้อเพลงมีทำนองที่ติดหูสามารถจดจำได้ง่าย ทำให้ตอนเปิดตัวโครงการมีผู้คนและนักลงทุนเป็นจำนวนมากที่สนใจในโครงการแฟลตปลาทอง ซึ่งตอนนั้นนะครับก็มีบรรดาคนในวงการบันเทิงนะครับที่ดังๆว่าจะเป็นป้าจุโอซีรีนะครับ คุณอาโนตเชิญยิ้ม ล้อต๊อกนะฮะก็มาแต่งตัวแปลงโฉมเป็นศิลปินดังๆมากมายนะครับ ผ่านเพลงดังที่หลายคนคงจะจำกันได้ดีครับ คุ้มคุ้มจริงๆ คุ้มจำไม่ได้แล้วว่าเนื้อร้องว่าอะไรแต่จำได้ว่าคุ้มที่แฟลตปลาทองเนี่ยผมจำได้ว่าคุ้มที่แฟลตปลาทองนั่นเองนะครับ ในช่วงเวลาที่เปิดโครงการแฟลตปลาทองนั้นเป็นที่พูดถึงและได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ทางผู้พัฒนามีความตั้งใจที่จะทำโครงการให้เป็นปรากฏการณ์ทางวงการอสังหาริมทรัพย์ จึงตัดสินใจทุ่มงบในการโฆษณาให้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในหนังสือพิมพ์ ทางโทรทัศน์และวิทยุ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาภายในโครงการให้มีสถานที่ที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้พักอาศัย ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ สวนหย่อม และป้ายรถสาธารณะหรือรถเมล์ที่ติดอยู่กับถนนใหญ่ นอกจากนี้ยังมีระบบรักษาความปลอดภัยให้กับผู้ผู้พักอาศัย ซึ่งสมัยก่อนถือว่าเป็นการลงทุนและซื้อเช่าได้คุ้มค่า เพราะราคาที่ถูกแต่ได้รับการอำนวยความสะดวกที่มากมาย ด้วยราคาภายในโครงการที่เป็นมิตร และความสะดวกสบายนี้เอง จึงทำให้เกิดการซื้อขายในโครงการแฟลตปลาทองเป็นจำนวนมาก บางส่วนเป็นนักลงทุนที่ซื้อห้องพักเพื่อปล่อยให้เช่าต่ออีกทอดหนึ่ง เหมือนในปัจจุบันนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็บางคนซื้อคอนโดใช่ไหมซื้อคอนโดสักห้องนึงปรากฏว่าพอผ่านไปสัก สองสาม เดือนก็ปล่อยให้บรรดาคนอื่นเข้ามาเช่าหรือมาซื้อต่อนะครับในราคาที่ถูกลงกว่าเดิม นับว่าเศรษฐกิจของโครงการมีความเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนเป็นที่จับตามองในประเทศช่วงนั้นเป็นอย่างมาก ความทรุดโทรมของโครงการในปัจจุบันอย่างที่เราทราบๆกันนะครับว่าเมื่อเวลาผ่านไปก็ถึงช่วงเวลาที่แน่นอนครับเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในทางที่อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างแต่สำหรับโครงการนี้อยู่ในทางที่ค่อนข้างไม่ดีอย่างมาก ระยะเวลาของโครงการแฟลตปลาทองนั้นนะปัจจุบันนี้นะครับก็ประมาณ สามสิบสี่ ปีแล้ว และด้วยสภาพสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะนอกหรือภายในบริเวณของโครงการมีมีความเสื่อมโทรมตามระยะเวลาที่ยาวนาน ซึ่งภายในโครงการได้มีคณะกรรมการส่วนกลางที่มีการบริหารจัดการไม่ค่อยดีเท่าที่ควร ขาดการดูแลซ่อมแซมบำรุงรักษาที่ดีทำให้ความเรียบร้อยความเป็นระเบียบในโครงการนั้นจัดการได้ไม่ดี นอกจากนั้นอาคารบางหลังในแฟลตปลาทองถูกทิ้งร้างเพราะทางผู้ซื้อไม่ได้โอนเงินมาในเวลาที่กำหนด และบางอาคารที่ก่อสร้างยังไม่เสร็จทำให้บริเวณตรงนั้นมีสภาพรกร้างเปลี่ยวทำให้ไม่ค่อยมีความปลอดภัยและเกิดการก่ออาชญากรรมสูง ในเวลาต่อมาเมื่อโครงการถูกปล่อยปละละเลยและขาดขาดการจัดการบริหารที่ดีทำให้แฟลตปลาทองเสื่อมโทรมอย่างรวดเร็วกว่าที่ควรจะเป็นทำให้การแข่งขันของอสังหาริมทรัพย์ต้องแพ้ให้กับโครงการอื่นๆที่มีการบริหารจัดการที่ดีกว่า ซึ่งอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าโครงการส่วนใหญ่ของบรรดาบริษัทเล็กๆก็ประสบความสำเร็จอย่างมากอ่ะถ้าเราจะคุ้นๆกันก็คือสมบัติบุรีอ่ะก็มีสมบัติบุรีที่อยู่แถวๆบางบัวทองนะครับหรือแม้กระทั่งยุคที่ปัจจุบันนี้คอนโดนะครับคอนโดหลายๆที่ก็ผุดขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนว่าที่บอกว่ามันเยอะเพราะว่าส่วนใหญ่มันแข่งขันกันในเรื่องของโปรโมชั่นเอ่ยเรื่องของทำเลต่างๆซึ่งจุดนี้ผมขอสารภาพโดยตรงเลยนะครับว่า เอ พี กับ Property Perfect ดูจะได้เปรียบกับเรื่องของคอนโดเพราะว่ามันติดกับเรื่องของรถไฟฟ้าบ้างติดกับถนนใหญ่หรือแม้กระทั่งบางครั้งมันก็ติดกับบริเวณชานเมืองซึ่งบริเวณชานเมืองกำลังซื้อค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากกว่าอยู่ในเมืองซึ่งอันเนี้ยผมยอมรับเลยว่าทั้ง เอ พี กับ Property Perfect เนี่ยตอบโจทย์ในส่วนของการทำคอนโดในส่วนของทั้งใจกลางเมืองในเมืองแล้วก็นอกเมืองกรุงเทพได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ ต่อมาทางผู้พัฒนาโครงการได้ขายโครงการให้กับกลุ่มซับมิตและได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นรังสิตซิตี้จนถึงปัจจุบัน ทางโครงการได้รับความเสียหายสูงสุดนะครับ เมื่อตอนช่วงน้ำท่วมใหญ่ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเกิดวิกฤตน้ำท่วมใหญ่ภายในประเทศอย่างที่เราทราบๆกันนะครับว่าทั่วกรุงเทพมหานครผลกระทบหนักกว่าที่อื่นนะครับรองลงมาก็นนทบุรีแล้วก็ปทุมธานีปทุมธานีค่อนข้างจะหนักเป็นระดับสองเพราะว่ามันมีทั้งแม่น้ำจากฝั่งนู้นฝั่งนี้ไหลเข้ามานะครับ และหลังที่เรารู้ๆกันตอนนั้น Workpoint อ่า บริษัท Workpoint Entertainment Studio Workpoint ที่ถ่ายรายการทุกๆรายการในตอนนั้นก็ได้รับผลกระทบด้วยนะครับ โครงการรังสิตซิตี้หรือแฟลตปลาทองเดิมก็เช่นกันครับ ก็ได้รับผลกระทบจากวิกฤตน้ำท่วมใหญ่ โดยเฉพาะภายในโครงการที่มีระดับความสูงของน้ำที่ท่วมถึง สอง เมตร หรือเทียบเท่ากับ หนึ่ง ชั้นอาคารเลยทีเดียว ตัวอาคารที่น้ำท่วมได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก ทำให้ผู้อยู่อาศัยบางส่วน จึงตัดสินใจย้ายออกไปอาศัยอยู่ที่อื่น ส่งผลให้อาคารหลายแห่งในโครงการถูกทิ้งร้างมากกว่าเดิม แต่โชคดีที่ตัวอาคารได้ก่อสร้างได้มาตรฐานที่ดี รากฐานตัวอาคารมีความแข็งแรง รากฐานตัวอาคารมีความแข็งแรง ทำให้ไม่ได้รับความเสียหายมากเท่าที่ควร ปัจจุบันนี้แฟลตปลาทองหรือโครงการรังสิตซิตี้นั้นนะครับ สภาพแวดล้อมหรืออาคารสิ่งก่อสร้างในโครงการได้เปลี่ยนไปตามกาลเวลา ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมที่เกิดขึ้นมาหลายครั้ง หรือว่าสภาพอากาศที่ส่งผลต่อตัวอาคารในพื้นที่โครงการ ซึ่งพื้นที่ในโครงการยังไม่ได้รับการพัฒนาและบริหารจัดการที่ดีเท่าที่ควร นับเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากสำหรับโครงการระดับใหญ่แบบนี้ แต่เชื่อว่าถ้าบริเวณตรงนั้นมีความเจริญมากขึ้น ซึ่งณปัจจุบันนี้ผมอย่างที่เรารู้กันนะฮะ วันนี้ในเขตของฝั่งรังสิต อ่า ฝั่งรังสิตเนี่ย แน่นอนครับ ผมพูดได้เต็มปากเลยว่าพื้นที่รังสิตมันดูมีความเจริญมากขึ้น เพราะว่ามันมีเรื่องของรถไฟสายสีแดงนะครับ มันมีอะไรหลายอย่างที่มันผุดขึ้นมาเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะพัฒนาฝั่งรังสิตให้มันดียิ่งขึ้นเนี่ย อันนี้สำคัญมากอย่างยิ่งเลย เพราะว่าณตอนนี้ต้องยอมรับว่าการเดินทางอะไรอย่างมันสะดวกสบายมากขึ้น ในขณะเดียวกันการที่โครงการเล็กๆโครงการหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่มากๆในช่วงนั้น แล้วจะกลับมาให้มันเป็นที่สนใจอีกครั้งเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นรังสิตซิตี้ซึ่งณวันนี้ยังไม่รู้ว่าสภาพเป็นยังไง แต่แน่นอนครับว่าเมื่อความเจริญเพิ่มมากขึ้น โครงการที่เคยหายไปที่เคยพลิกๆในตอนนั้น ก็ย่อมต้องกลับมา แต่จะกลับมาในรูปแบบไหน อันนี้แหละครับที่เราต้องถามคนที่เคยอยู่ที่รังสิตซิตี้หรือคนที่อยู่แถวๆรังสิตช่วยบอกหน่อยนะครับว่า ณวันนี้ที่ รังสิตปทุมธานีเอ้ยขอไปครับที่รังสิตปทุมธานีเนี่ย ที่มีรถไฟฟ้าสายสีแดงที่ผมเดินทางไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตง่ายขึ้นเนี่ย วันนี้สภาพเป็นยังไง ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเพราะอยากฟังเหมือนกันในฐานะที่ผมเป็นคนกรุงเทพนะแล้วมีโอกาส กลับไปเยือนถิ่นรังสิตอีกรอบนึงนะครับไม่รู้ว่าวันนี้รังสิตนั้นมันดีหรือมันร้ายกันแน่เพราะฉะนั้นลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้แต่หลักๆอย่างที่บอกไปความเจริญตรงนี้มาสำคัญอย่างยิ่งครับเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนร่วมด้วยช่วยกัน โครงการที่อาจจะถูกมองว่าจัดการไม่ดีก็กลับมาดีขึ้นอีกครั้งเหมือนอย่างเมื่อก่อนเป็นครับซึ่งราคาเช่าหรือซื้อภายในโครงการรังสิตซิตี้หรือแฟลตปลาทองเมื่อก่อนเนี่ยณตอนนี้นะครับณตอนนี้นะเราเอาราคาอิงเมื่อปีสองพันยี่สิบเอ็ดนิดนึง ราคาซื้ออยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน หรือคิดง่ายๆครับ ราคาตารางเมตรละ สองพันหนึ่งร้อย ถึง เจ็ดพัน บาทอ่ะถ้าซื้อทำถ้าซื้อเป็นห้องนะฮะก็ จะอยู่ที่ประมาณช่วงเรทราคานี้ส่วนราคาเช่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือนหรือ หกสิบแปด บาทต่อตารางเมตรนะครับคือราคาซื้ออย่างที่บอกมันคุ้มอ่ะเอาจริงๆ หลักแสนอ่ะหลักแสนนิดๆก็ได้อยู่ห้องที่ถือได้ว่า น่าสนใจคือห้องไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าการใช้ชีวิตอะไรต่างๆนั้นถือว่า โอเคเลยทีเดียวส่วนราคาเช่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เลวร้ายมากนะครับขนาดห้องส่วนใหญ่ที่บอกไปก็คือห้องไม่ได้ใหญ่มากครับอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสองห้า ตารางเมตรต่อห้องซึ่งในแต่ละห้องก็จะมีหนึ่งห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำมาทีนี้มาพูดถึงเรื่องของสังคมที่อยู่อาศัยกันบ้างอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับว่าถ้าการจะซื้อบ้านหรือซื้อคอนโดที่ดีเนี่ยทำเลก็คือส่วนสำคัญและสำหรับโครงการแฟลตปลาทองหรือรังสิตซิตี้ในปัจจุบันเนี่ยแถวแถวบริเวณนั้นเนี่ยมีเขาเรียกได้ว่าสถานที่สำคัญนะครับเป็นสถานที่สำหรับการเดินทางไปง่ายขึ้นหรือแม้กระทั่งเวลาเราไปเรียนไปทำงานไปซื้อของเนี่ยก็เดินทางง่ายเช่นกันเพราะว่าสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้
Okay.
เป็นสถานที่สำคัญทั้งนั้นเลยครับ ไล่กันมาตั้งแต่มหาวิทยาลัยรังสิต มหาวิทยาลัยกรุงเทพรังสิต วิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานี โรงเรียนอนุบาลเมืองเอก ห้างสรรพสินค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เดี๋ยวนี้ต้องเรียกว่าศูนย์การค้านะครับศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์รังสิต ตลาดพูนทรัพย์ โรงพยาบาลประทุมเวชและโรงพยาบาลกรุงสยามเซ็นคาร์ลอสนะครับนอกจากนี้ถ้าใครมีรถนะก็สามารถเดินทางไปยังนิคมอุตสาหกรรมที่อยู่บริเวณใกล้เคียงได้ง่ายหรือแม้กระทั่ง คุณสามารถขึ้นบนทางด่วนนะครับว่าจะเป็นเส้นอุดรรัฐาเอ้ยอุดรรัถยาหรือเส้นทางด่วนโทเวนะครับซึ่งก็แน่นอนครับว่า จะทำให้การเดินทางเข้าถึงทั้งตัวโครงการหรือเข้าสู่เมืองกรุงเทพเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสะดวกทางไหนก็ เลือกไปทางไหนได้เลย ส่วนบริเวณใกล้เคียงของโครงการรังสิตซิตี้แน่นอนครับ เยอะมาก เยอะขนาดไหนเล่าให้ฟัง ก็จะมีทั้งโครงการหมู่บ้านพฤกษารังสิตบางพูน โครงการหมู่บ้านระดาวันรังสิต โครงการเพลินเพลินคอนโดมิเนียมรังสิตเวิร์คพอยท์หก เอกธานีคอนโดทาวน์และมอนเต้รังสิตนะครับ ก็ถือได้ว่ารังสิตซิตี้หรือแฟลตปลาทองนั้นไม่ได้เงียบเหงาเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ เพราะว่ามันมีทำเลมีพื้นที่ต่างๆ อยู่บริเวณใกล้เคียงเยอะมาก การเดินทางก็สะดวกง่ายขึ้นนะ วันนี้ต้องยอมยอมรับนะครับว่าการเดินทางที่จะเข้าสู่เมืองกรุง โดยเฉพาะคนฝั่งรังสิตเนี่ยมันง่ายขึ้นกว่าเดิม ง่ายจากเมื่อก่อน เพราะว่ามันมีทั้งรถไฟฟ้าเอ่ย มันมีทั้งรถเมล์นู่นนี่นั่น ซึ่งแน่นอนว่าแล้วแต่ความสะดวกสบายของผู้คนในแถวนั้นนะครับ แต่สิ่งแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือแฟลตปลาทองชื่อโครงการนี้ณวันนี้ถ้าคนที่ไม่ใช่ยุค เก้าสิบ จะงงมากเลยว่ามันคือโครงการอะไรครับ ทำไมชื่อมันแปลกๆขนาดนี้ แต่วันนี้ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยครับว่าทั้งเพลงทั้งโฆษณารวมถึงคำว่าแฟลตปลาทองเนี่ย ต่อให้ไม่ว่าคุณจะเป็นคนยุคไหนอ่ะแต่ชื่อแฟลตปลาทองอยู่ในใจของคนไทยทั้งประเทศมาจนถึงทุกวันนี้และต่อไปครับ